อันนี้เป็น รักนะขอรับ ชึบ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  เขาอลังการมากเลยอ่ะ ขอขอเห็นนิดนึง โอ้ยอลังการมากเลยดูสิ คือแบบฉากเขาเซตนานมากแน่นอนเลยอ่ะ สวัสดีครับน้องราม วันนี้รามจะไปไหนคะไปพาอะไร พา
ที่จะไปสยาม
ตี ปลาฉลามคืออะไร ไปปาร์ตี้ที่ไหนครับ
ไปไป ที่
ที่ไหนแล้วจะเจอใครบ้างอ่ะบอกแม่หน่อยว่าจะเจอใครบ้างวันนี้ วันนี้พ่อไปถ่ายเรื่องอะไรพ่อไปถ่ายเป็น
ต่อ
ต่อ
ไปถ่ายอะไร
พ่อไปถ่ายละครเป็นต่อแล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะมีปาร์ตี้ใช่ไหมที่น้องรามจะไปปาร์ตี้กับเขาเย็นนี้ใช่ไหมครับวันนี้มาในชุดอะไรครับนี่คือเสื้อใครครับเนี่ยฮะหยิบมาเองเฉยเลยบอกแม่ว่าเสื้ออะไรนะแม่บอกเป็นเสื้อพี่วินมอไซค์รามเลยอยากใส่บ้างใช่ไหม และนี่หมวกอะไรครับหมวกอะไร
บวกกันยาก้อย
yes ใส่ไหม อ่ะแม่ใส่ให้แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะอ่ะถือกล่องอ่ะอ่ะนำถ่ายนำถ่าย
หนังใหญ่
ไอ้ ว้าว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 อ่ะอุปกรณ์ปาร์ตี้มีอะไรบ้างครับ party hat โอ้โหเปลี่ยนทันทีว้าวว้าว นี่เรามี party hat อู้อันนี้ของมามี่ นี่ของมามี่มามี่ใส่นะ จึงวิโอ้โหเน็กไทซานต้าก็มีไหนลำใส่เน็กไทซานต้าดิ
ไม่
ไม่ใส่เหรอ แม่ก็เพิ่งรู้ว่าแม่มีอุปกรณ์มากมายอยู่ที่บ้านงั้นเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์นี้ไปปาร์ตี้กับลุงลุงป้าป้ากันนะครับโอเคไหมครับ ไหนลองใส่สิ
หาเว่น
แม่ใส่ให้มะ โอ้โอ้
ฮาโลวีน
No, this is not Halloween, this is New Year's. ว้าว แม่ว่าแม่มีอีกนะ
หมดแล้ว
วะ <laughs> วินมอเตอร์ไซค์มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ถึงกองเป็นต่อเรียบร้อยเด็กเพิ่งตื่นเลยครับสวัสดีครับซิสวัสดีครับ <laughs> ขอประกอบร่างแป๊บหนึ่งนะใช่ไหม ฮัลโหล ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน โอ้ย อันนี้เราอยู่ กองละครรักนะขอรับนะคะ ฉากอลังการมากพาน้องรามมาดูพ่อยมใช่ไหมไปเรากลับไปกองเป็นต่อกันดีกว่าไปปะ ไปไปกองเป็นต่อไปหาพ่อพ่อเกลือเนาะ อ่ะแม่อุ้ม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  อันนี้เป็น รักนะขอรับ ชึบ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  เขาอลังการมากเลยอ่ะ ขอขอเห็นนิดนึง โอ้ยอลังการมากเลยดูสิ คือแบบฉากเขาเซตนานมากแน่นอนเลยอ่ะอันนี้ฉากหน้าบ้านใช่ไหม อ๋อ อ๋อ <laughs> เรื่องนี้คือฉากแบบเซตโอ้มีตุ่มมีอะไรด้วย น้องรามไปดูไหม น้องรามไปดูชานบ้านเขาไหม เดี๋ยวมีต้นกล้วยที่มีดงตายแล้วใครจะไปคิดว่าต้องเอาดงกล้วยมาอยู่ในสตู นี่มันซิทคอมอะไรเนี่ย หรือว่าเราเดินในป่า เรื่องอะไรนะ รักนะขอรับใช่ไหมน้องราม ฝากละครใหม่ด้วยนะคะ เขาเล่นดนตรีกันตรงนี้เลย สงสัยใช่ไหม ว้าว น้องราม คือเขาเล่นกันตรงนี้เลย รามกำลังสนใจอยู่ว่าเขาเล่นกันตรงนี้ใช่ไหม คุณลุงเล่นดนตรีใช่ไหมครับ มีระนาด มีกลอง ใช่ไหม น้องรามไปดูสิน้องราม อยู่กับแม่ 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 อ่ะเซิร์งเซิร์งเลย เด็กกำลังงง เด็กงง เด็กงง วันนี้เรามาเดินตลาดกันดีกว่านะคะ อะไรอ่ะ ของจริงหรือของปลอม
ของปลอม
ของปลอม
ก็อะไรดีบ้างครับ
อะไรนะคะ อ๋อซื้ออะไรบ้างครับ อันไหนขายของขายของ ซื้ออะไรดีครับ ต้องถามซื้ออะไรดีครับ ถามแม่สิ รับ
เอาอันนี้ดีครับ
วางวางของเขาไม่ใช่ของเรา อย่าไปจับนะ ไม่ได้นะเดี๋ยวพัง ไหนถามก่อนซื้ออะไรดีครับ รับอะไรดีครับ
ครับ
โอ้ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ นี่เรียกว่าอะไรครับ
คือข้าวโพด
ข้าวโพด อันนี้อะไรครับ แมง
กบ
แมงโก
นี่อะไร
อะไรไม่รู้อะ บวบ
ชีกระซิบในหัวบวบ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 
บวบ เรียกว่าบวบ ขนุน นอกจากจะมาเที่ยวเล่นก็มาตัดผมด้วยนะคะ โอ้โห คือตอนแรกจะตัดให้ลูกเองแต่คิดว่าไม่รอดแหละ ไหนไหนไหนมากองแล้ว อ้อนป้าป้าหน่อยตัดให้หน่อยนะคะ
แล้วคือยูนิฟอร์มนี้คืออะไรอ่ะยูนิฟอร์มนี้คืออะไร
วันนี้
ไป
ตื่นมาแล้วเขาก็เห็นเสื้อนี้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ที่เกลือซื้อมาให้
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
และมินก็จะอธิบายอย่างนี้ว่ามันคือเสื้อพี่วินมอไซค์
เออ
รามก็ถามพี่วินมอไซค์
คือใคร
คือเราต้องอธิบายอาชีพเนี้ยพี่พิมพ์นึกออกปะแล้วเราจะอธิบายยังไงว่าอ๋อเขาขับมอไซค์แล้วเขาส่งคน ขอแล้วก็ว่าไป
ลูกไปเล็งตุ๊กตาไว้แล้ว
พี่สร้อยมา มาลูกมา อ่ะนี่นี่ลูกพี่ฝ้ายอ่ะเอาให้ลุงเกลือลูก อ่ะให้ลุงเกลือ อ่ะ พี่สร้อยนะฮะ นี่จริงๆเพราะว่าพี่สร้อยนะ เออ นี่
เข้าเวทีเลยโว้โห ลามลามว้าว โอ้ยตายหวาดเสียวมากหวาดเสียวมากหวาดเสียวมาก เอายังเอายัง ถอยหลังถอยหลัง เอาไว้เอาไว้
เมื่อวานไปเที่ยวกองเป็นต่อสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ได้เล่นอะไรด้วยครับ
จะไปอีก
ฮะ
จะไปอีก
จะไปอีกไหนหันมาคุยกับแม่ก่อน งั้นเดี๋ยวหลังปีใหม่เราพาทุกคนไปเที่ยวกองเป็นต่ออีกนะครับ โอเค เมื่อวานสนุกมากเลย ได้เจอลุงลุงป้าป้าก่อนปิดปีใหม่ใช่ไหม แล้วพ่อพาเล่นอะไร อะไรบอดบอดนะ อะไรบอดบอดนะ ที่เราต้องนอน ไหนนอนท่าไหนเมื่อคืน ต้องนอนท่าไหน ต้องนอนท่านี้ แล้วก็พุ่งบี้ไปเลยนะ สนุกเนาะ เออโอเค bye bye ครับ
จะไปอีก
จะไปอีก โอเค ยิ้มหวานหน่อย
นกแก้วมีเสียงไหม นกแก้วมีเสียงไหม มีทำไหม มีทำไหมมีรถ มี มีตามู มีตามูมีตามู ดุงดง ดุงดงเฉยเฉย ขา ขานี่ เนี่ยเนี่ย ขา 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 ตัดผม ตัดผมหล่อหล่อครับ
รามพูดคนเดียวกับนกแก้วก็ได้ด้วยเหรอ
กัก เกีย ตัดเลย ได้ตาย
ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ